วันนี้นะคะเราก็จะมาจับรางวัลรองสุดท้ายแล้ว
เรามาเริ่มต้นทองคำยี่สิบเส้น
ไปต่อนะคะที่คนแรกเลยละกัน
อ่าคุณลัดดาคาภูน้อยครับ
คุณกาญจนาแพนสมบัติ
คุณวัชระครับ
คุณน้ำอ้อยวงเจริญ
คุณพรฤดีทองเพ็งจันทร์ครับ
คุณสรินรัตน์ คุณวิจิตรานาเมืองรัก
คุณบัวพันธ์อัลเลนครับ
คุณริน
คุณดวงใจโซครับ
คุณกัญญาวีนาควิจิตร คุณพัชราพรเพิ่มพูน
คุณพิระยาครับ คุณภกาพรปรุงกลางครับ
คุณปณิสราคาสันค่ะ คุณธิดารัตน์ลีอังกูรเสถียร
คุณทิพย์สุดาวิชาโคตรครับ
คุณสุพรรณิกาทองหมื่นพันค่ะ
คุณปณิดาสว่างพบครับ
คุณปุญญนุชวิเศษกุลค่ะ
นะตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับกับรางวัลทองคำยี่สิบเส้น รางวัลต่อไปก็คือ iPhone สิบสาม Pro ที่อยู่ตร้งนี้นะครับผมจำนวนทั้งหมดสิบเครื่องนะครับ
โอ
คุณอัญชันสุวเสนครับ
คุณปิยพรบรรดาศักดิ์
คุณณริสาไทยบางอย่างครับ
นายภาสกรพงบูตร
คุณกฤษยาวิชาพินครับ
คุณเอ๋พัชราวัฒนอาภรณ์
คุณสถิตาพรสถาปิตานนท์ครับ
คุณสุภาพรธรรมลังกา คุณเสาวคนรักษาพล
คุณการครับ
เพียงแค่ทุกคนต้องทำอะไรคะพี่หนึ่งถึงจะได้รางวัลไป
คือ Leoxiserum หรือว่า Sakana Collagen x สิบ ตัวนี้นะครับ
อืม
แล้วก็เก็บกล่องเอาไว้
แล้วมาลุ้นกันว่าใครจะได้เทสลาไปและ
ใช
iPhone อีก่สามสิบเครื่อง และทองคำอีกห้าสิบเส้น
กิจกรรมนี้เนี่ยยังมีอีกหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งจะเกิดขึ้นวันที่
ค่ะ
สิบ กันยายนนะครับผม สองห้าหกห้า นะครับผมเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับผม
ที่ไลฟ์เพจของเราเหมือนเดิมยิ่งซื้อมากยิ่ง
มีสิทธิ์มาก
มีสิทธิ์มาก